ร้อยหกสิบ
ไอ้ตอนหยิบผลไม้เห็นไหม
เห็นไหมตอนหยิบผลไม้ ผมผมไม่ไม่ไม่ได้ดูเลย
ตอนนี้มันเล่นกันแต่โต๊ะ อ่าไปมัน มันเริ่มหาอะไรแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นหมด
หมดแล้วหมดแล้วไม่ได้สนใจแล้ว
กำลังนึกว่าจะกินอะไรดีได้หยิบไปถูก เออไม่คุณเออ ดีอ่ะ อ่านแล้วมันดีอ่ะ ต้องรสชาติ
โอ้โหย สอยแก้วมังกร
นะ
ฝรั่ง
อ่าแก้วมังกรฝรั่งเนี่ย ก็พอบอกทำงานกับพ่อนึกออกเลยจากคนเนี้ย
เขาจะทำงานกับตาป่านนี้ของในบ้านหมด
จะดูว่ามันไปไงข้ามไง
อืมเขาบอกอย่างนั้น
ไม่ข้ามก็ผมว่ามุดมุดผ้า
โมมุดว่ะ
ตรงนี้มุดได้แต่กล้องส่งไม่ถึง
อืมกล้อง
เนี่ยมุดไปแล้วแน่เลย
ไม่ใช่มุดมุดมันต้องมาแถบเนี้ยเดี๋ยวลองดูแป๊บนึง เพราะแค่ตรงนี้มันมุดตรงนี้ได้ <coughs> เดี๋ยวต้องหาทางแก้ไขตรงนี้ กล้องนอกมันต้องนู่นขอร้อยแปดอะ แต่จะไปแล้ว
เอาละ
แล้วก็แก้วมังกร
นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
อันนี้เรียกน้ำปลาร้าค่ะ
เอาอีกกี่ขวดอ่ะ
ไม่แน่ใจว่ากี่ขวดแต่ว่ามันหายไป
เอาในในตะกร้าเท่าไหร่พี่
ตังในตะกร้าประมาณสี่ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยเอาหมดเลยเนาะ
จ้ะ แล้วก็มีพระด้วย
มีตังค์อยู่เท่าไหร่
อันนี้ในในซองมีตังค์อยู่สองร้อย
อ่าฮะ
แล้วก็แล้วก็ตังเหรียญก็หายไปด้วยสองร้อยที่นับไว้เมื่อคืน
อืม
บลูทูธสีดำไม่ไม่ได้ตัวนี้
นี่ว่าใคร เอาเอาแค่แค่เนี่ยเหมือนผีเดียวพอ
ในยังโดนอะไรบ้างครับ
เอ่อโดนแค่มีเหรียญสิบเก่าเหรียญห้าเก่าแล้วก็แบงค์เก่า เอ่อแล้วก็ตังเหรียญอีกหนึ่งร้อย
ประมาณเท่าไหร่
ไม่ไอตังแบงค์เก่าอ่ะไม่แน่ใจว่ากี่บาทเพราะเราเก็บไว้สะสมไว้แต่ตังเหรียญหนึ่งร้อยที่อยู่ในลิ้นชัก ใหญ่ไม่ได้เอาไปตังก้อนใหญ่อยู่นี่
นี่ไงนี่ถามน้องออส
ตังก้อนใหญ่อยู่นี่
น้องดูนี่ใครอืมมดมันทำอะไรอะ
ไม่ได้กระปุกออมสินของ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 น้องเอาไปด้วยเป็นกระปุกยาว
ปลูกไม้ไผ่ครับฟิล์มไม้ไผ่ขัด
เอาไปด้วยกระปุกไม้ไผ่
กล้องมีอยู่สี่ตัวครับ
ร้านตอนสี่ทุ่มเข้าบ้านกันหมดแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องมามารู้เรื่องอีกทีประมาณเที่ยงค่ะก็คือของในลิ้นชักของที่ร้านโดนรื้อแต่ตอนเช้าลูกสาวมาเปิดร้านตีห้าครึ่งลูกสาวก็ไม่ทราบว่า ที่ร้านโดนรื้อโดนอะไรแต่ว่าตอนปิดร้านแม่เป็นคนปิดเอง
อ๋อ
เขาก็คิดว่าแม่เป็นคนรื้อไว้แต่จริงๆแล้วแม่ไม่ได้รื้อเก็บทุกอย่างเรียบร้อยพอมาทราบเรื่องทีก็ประมาณเที่ยงค่ะ
พอเออเออพอเรารู้ว่าของขโมยเนี่ยรู้เรามาดูของนี่อะไรหายไปมั่ง
ก็ก็รู้ว่าตังหายเพราะเมื่อคืนเป็นคนนับตังใส่นี่ไว้ให้ลูกสาวทอนสองร้อยแล้วก็มีตังแบงค์ด้วยแบงค์เก่าแบงค์สะสม
แล้วของพวกอะไรมีอะไรบ้างครับพูดได้เลย
มันหายไป ของ ของก็มีมีปลาร้าหายมีน้ำตาลปี๊บแล้วก็มีปลาปลาแห้งปลาเค็ม แล้วก็ผงชูรสรสดีแล้วก็ขนมจีนปลาฝรั่งแก้วมังกร แล้วก็กระสอบเอ่อโจรได้เอากระสอบเนี่ยใส่ของพวกนี้ไป
อือฮึ
แล้วก็มีกระปุกออมสินด้วยกระปุกออมสินของลูกชาย
อืม อืม
แล้วก็ลำโพงบลูทูธที่ใช้ฟังอยู่ทุกวันก็หายไปด้วย
แล้วเรามาดูกล้องวงจรปิดอ่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมากี่คน
เป็นผู้หญิงค่ะมาคนเดียวขี่จักรยานมาค่ะ
เคยเห็นเขาไหม
เคยเห็นค่ะเคยเห็นเคยเห็นค่ะ
คิดว่าเคยเห็นเขาไหม เขาแต่งตัวมาไงครับ
แต่งตัวเสื้อยืดปกติอะค่ะเสื้อยืดกางเกงปกติ
อืม
ใส่แมสสีดำแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ปิดแมส
ก็ให้ฝากถึงคนร้ายหน่อยที่มาทำอย่างนี้
ก็อยากฝากให้ถึงคนร้ายว่าอย่าทำแบบนี้เลยช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีต่างคนก็ต่างทำมาหากินก็ทุกคนก็ลำบากเนาะไม่อยากให้ทำแบบนี้ไม่อยากให้ทุกคนได้เจอแบบนี้ค่ะ